ค่ะวันนี้แหม่มพาคุณผู้ชมมาชมบ้านพร้อมที่ดิน โครงการสมาร์ทโฮม 5 โนนไทยนะคะ จะอยู่ที่บ้านโนนพริก ตำบลโนนไทย อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ ปัจจุบันนะคะยังเหลืออีก 2 หลังเท่านั้นเองนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการเป็นเจ้าของบ้านพร้อมที่ดินเนื้อที่ 55 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 120 ตารางเมตรนะคะ มีของแถมให้เยอะมากๆเลยนะคะ ขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถงนะคะคุณผู้ชม มีพื้นที่จัดสวนรอบรอบตัวบ้านนะคะ มีของแถมให้เยอะมากๆหลายรายการเลย และบ้านพร้อมที่ดินแปลงที่เราขายอยู่นะคะ จะมีโฉนดครุฑแดงนส4จนะคะ สนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ สอบถามรายละเอียด หรือนัดเข้าชมโครงการได้นะคะคุณผู้ชม เพียงแต่ว่าตอนนี้นะคะแหม่มไม่สามารถพาคุณผู้ชมเข้าไปชมภายในตัวบ้านได้แล้ว เนื่องจากบ้านทุกหลังนะคะที่สร้างเสร็จแล้วเนี่ยมีเจ้าของแล้วนะคะ แต่คุณผู้ชมสามารถที่จะรับชมคลิปหลักที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะ เป็นคลิปวิดีโอที่พาชมทั้งภายในตัวบ้านด้วยนะคะ ภายนอกนะคะ ชมรอบๆบ้านนะคะ สามารถติดต่อสอบถามแหม่มได้เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้แหม่มพามาชมอัปเดตนะคะว่าเราว่างเพียง 2 หลังเท่านั้นนะคะเนี่ยค่ะเราจะเหลือแค่ 2 หลังที่รอคุณผู้ชมมาจับจองเป็นเจ้าของนะคะ สนใจรายละเอียดเกี่ยวกับตัวบ้านนะคะ คุณผู้ชมสอบถามแหม่มได้เลยนะคะ ด้านหน้านี้จะเป็นถนน หน้าโครงการนะคะ ถนนนม 2150 นะคะ คุณผู้ชม ในทางเข้าของโครงการก็กว้างขวางมากๆเลยนะคะ มีรถผ่านไปผ่านมาตลอดเวลานะคะ ส่วนแปลงที่เราขายเนี่ยก็คือจะเป็นแปลงนี้ค่ะ แปลงนี้จะเป็น N5 นะคะ N5 เนี่ยเขาจะอยู่ตรงข้ามกับ N1 เยื้องๆกันนะคะ คุณผู้ชมก็ไม่ตรงข้ามซะทีเดียวนะคะ เยื้องๆกัน ส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็น N6 นะคะ แล้วก็ฝั่งด้านซ้ายมือสุดจะเป็น N7 ขายเรียบร้อยแล้ว N4 N3 N2 N1 มีเจ้าของทุกแปลงแล้วนะคะ มีศาลอยู่ด้านนี้นะคะ สาธุค่ะ แล้วก็ด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นชายทุ่งรีสอร์ทนะคะ คุณผู้ชมบรรยากาศรอบๆ โครงการก็ปลอดโปร่งโล่งสบายลมพัดเย็นตลอดเวลาเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้โคราชก็เป็นช่วงหน้าหนาวแล้วด้วยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ